สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูเบนและ พี่ปาน้อยนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆพี่ปาน้อยแล้วก็คุณครูเบนอยู่ใต้น้ำเด็กๆสังเกตดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง เอ๊ สิ่งนี้คืออะไรคะเด็กๆเมื่อเราอยู่ใต้น้ำสาหร่ายทะเลค่ะ แล้วก็ยังมีฟองอากาศด้วยวันนี้นะคะคุณครูเบนและพี่ปาน้อยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย อาหารของสัตว์และการระมัดระวังตนเองค่ะเด็กๆเมื่อเราเจอกับสัตว์อันตรายนะคะเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้พร้อมกับพี่ปลาน้อยกันหรือยัง ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเรามานับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเบนนะคะจำคุณครูเบนกันได้หรือเปล่าเอ่ยวันนี้นะคะเด็กๆเรากลับมาพบกันในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยอะไรนะ มีเด็กๆคนไหนจำได้กันหรือเปล่าคะ หน่วยที่เราเรียนรู้กันในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆนั่นก็คือหน่วยชีวิตสัตว์โลกหรือสัตว์น่ารู้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆอยู่ในเรื่องที่สี่และเรื่องที่ห้าค่ะเรื่องที่สี่ที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้นะคะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยและอาหารสัตว์ค่ะ และเรื่องที่ห้านะคะนั่นก็คือ การระมัดระวังตนเองจากสัตว์อันตรายค่ะเป็นยังไงคะเด็กๆเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันวันนี้น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันสองเรื่องนี้เลยค่ะ กลับมาแล้วค่ะเด็กๆเรามาเรียนรู้กันในเรื่องที่สี่นะคะในหน่วยชีวิตสัตว์โลกนะคะเด็กๆในเรื่องที่สี่นะคะเราจะมารู้จักเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและอาหารของสัตว์กันค่ะเด็กๆแต่ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องมารู้จักกันก่อนว่าสัตว์มีกี่ประเภทวันนี้นะคะเด็กๆในเรื่องของอาหารสัตว์ใช่ไหมคะคุณครูเบนได้เตรียมตัวอย่างสัตว์ที่กินเนื้อ กับสัตว์ที่กินพืชมาให้เด็กๆได้ลองจัดหมวดหมู่ประเภทของเขากันค่ะสัตว์ที่กินเนื้อเด็กๆว่ามีสัตว์ตัวอะไรบ้าง ที่เด็กๆรู้จักกันแน่ๆเลยนะคะนั่นก็คือเสือ สิงโต จระเข้ ปลาฉลาม งู สุนัข เป็นต้นนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเราจะมาดูประเภทของสัตว์ที่กินพืชกันบ้างค่ะเด็กๆ กินพืช กินหญ้า กินดอกไม้นะคะ นั่นก็คือ วัว รู้จักไหมเอ่ย หมู ช้าง กระต่าย ลิง เป็นต้นนะคะเด็กๆ เรามารู้จักเกี่ยวกับประเภทของสัตว์ที่กินเนื้อและกินพืชกันไปแล้วนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ เราจะมาดูที่อยู่อาศัยกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าส่วนใหญ่มีสถานที่ใดบ้างที่สัตว์ไปอาศัยอยู่นะคะเด็กๆ ที่แรกเลยนะคะเด็กๆ นั่นก็คือ แม่น้ำ ป่า บ้าน และทะเลนั่นเองค่ะ สี่ที่นี้นะคะเด็กๆ แม่น้ำ ป่า บ้าน ทะเลนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละประเภทค่ะ ซึ่งสัตว์ที่กินเนื้อนะคะเด็กๆ มักจะอาศัยอยู่ในป่าค่ะ และสัตว์ที่น่ารักน่ารักนะคะ แมวกระต่ายหรือสุนัขนะคะเด็กๆ จะนิยมเลี้ยงไว้ที่บ้านนั่นเองค่ะส่วนในแม่น้ำนะคะเด็กๆ ทราบไหมเอ่ยว่าสัตว์ชนิดไหนอยู่ในแม่น้ำบ้าง ที่คุณครูใส่หมวกมาอาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ อยู่ในน้ำนั่นเอง จระเข้ปูเต่าใช่ไหมคะ อยู่ในน้ำ ส่วนในทะเลก็จะเป็นประเภทของสัตว์นะคะ น้ำเค็มนั่นเองค่ะ เช่นปลาน้ำเค็ม จระเข้น้ำเค็ม แมงกะพรุนเป็นต้นนะคะเด็กๆ ต่อมาเป็นเรื่องที่ห้านะคะเด็กๆ เรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยแล้วก็อาหารของสัตว์แต่ละประเภทกันไปแล้วใช่ไหมคะ ที่อยู่อาศัยก็จะมีทั้งหมดสี่ที่ มีป่า แม่น้ำ บ้าน ทะเลนะคะ และอาหารของสัตว์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นประเภทของสัตว์ที่กินเนื้อและสัตว์ที่กินพืชนั่นเอง ต่อมานะคะเด็กๆ เมื่อเรารู้จักนะคะ เกี่ยวกับสัตว์คร่าวๆกันไปแล้วนะคะ ตั้งแต่เรื่องแรกเลย นั่นก็คือเรื่องของสัตว์ปีกนะคะ เรื่องที่สองนะคะ เกี่ยวกับสัตว์สงวน เรื่องที่สามแมงและแมลง และเรื่องที่สี่นะคะ เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อสักครู่นะคะ เด็กๆ นั่นก็คือที่อยู่อาศัยและอาหาร ต่อมานะคะ เด็กๆ เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยค่ะ เรื่องของการระมัดระวังตนเองจากสัตว์อันตรายค่ะ เมื่อเรานะคะไปในสถานที่ที่มีสัตว์อยู่มากมาย เราจะมีวิธีการดูแลตนเองอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะเด็กๆสิ่งแรกในยุคนี้นะคะเด็กๆสิ่งที่เด็กๆขาดไม่ได้เลยก็คือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะเด็กๆแล้วก็หน้ากากอนามัยนะคะเด็กๆอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยไว้บ่อยๆนะคะตอนที่เราออกจากบ้านหรือตอนที่เราไปเที่ยวนะคะเด็กๆเพราะว่าช่วยป้องกันเด็กๆจากโรคได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างวิธีการป้องกันตนเองนะคะเด็กๆตัวอย่างเช่น เมื่อเราออกไปข้างนอกคุณพ่อคุณแม่อาจจะพาไปเที่ยวนะคะเช่นไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะเด็กๆเราจะเจอสัตว์เยอะแยะเลยเด็กๆว่าในสวนสัตว์มีสัตว์ประเภทอะไรบ้าง มีทั้งสัตว์กินพืชสัตว์กินเนื้อเลยใช่ไหมคะตัวอย่างเช่นสิงโต จระเข้ งู อะไรอีกคะ ลิง ไก่ใช่ไหมคะไก่ที่จะมีรูปร่างแปลกๆมีอะไรอีกคะเด็กๆนก ช้าง มีอะไรอีกเอ่ยกระต่ายเราจะได้เจอสัตว์ที่มีรูปร่างแปลกๆเยอะเลยใช่ไหมคะเด็กๆแต่ว่ามีสัตว์อันตรายที่อาศัยอยู่ในสวนสัตว์ด้วยที่เขาเอามาโชว์ให้เราดูนะคะเด็กๆตัวอย่างเช่นสิงโตเสือนะคะหมา เป็นต้นนะคะเด็กๆหรืออาจจะเป็นงูนะคะเด็กๆซึ่งสัตว์พวกนี้นะคะอยู่ในประเภทของสัตว์ที่อันตรายเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆไปยืนดูใกล้ๆกรงใช่ไหมคะเด็กๆห้ามยื่นมือหรือแขนขาเข้าไปในกรงค่ะเด็กๆเพราะว่าอาจจะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายจากสัตว์พวกนี้ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะมาบอกวิธีการป้องกันตนเองอย่างไรให้ปลอดภัยจากสัตว์อันตรายนะคะสิ่งที่เด็กๆนะคะสามารถระมัดระวังตนเองได้ง่ายๆเลยเมื่อเด็กๆออกไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะนั่นก็คือหนึ่งไม่ยื่นมือแขนนะคะหรือว่าขา เข้าไปในกรงหรือเราจะขยับเข้าไปใกล้กับสัตว์นะคะเราควรยืนให้ห่างจากกรงไว้ค่ะข้อที่สองนะคะเด็กๆการไม่เข้าไปในสถานที่ที่รกชื้นนะคะหรือหญ้าขึ้นสูงค่ะเด็กๆเพราะอาจจะทำให้มีงูได้หรือสัตว์อันตรายแมงป่องตะขาบนะคะที่มีพิษอาจจะกัดเราได้นั่นเองต่อมานะคะนั่นก็คือข้อที่สาม ถ้าหากเราเนี่ยเกิดโดนสัตว์ตัวนั้น สัมผัสตัวอาจจะเป็นการข่วนเล็กน้อยหรืออาจจะเป็นการโดนตัวนะคะเด็กๆให้เด็กๆรีบล้างออกด้วยสบู่นะคะเพราะว่าจะทำให้เชื้อโรคนะคะเด็กๆหายไปค่ะให้เด็กๆรีบล้างออกด้วยสบู่นะคะให้สะอาดและรีบบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าโดนสัตว์ตัวนี้โดนตัวหรือว่าโดนสัตว์ตัวนี้ข่วนนะคะคุณพ่อคุณแม่จะได้ดูให้เด็กๆได้นะ นี่ก็เป็นการระมัดระวังตนเองนะคะเด็กๆให้เราปลอดภัยจากสัตว์อันตรายนะคะหรือว่าเราอาจจะอยู่ที่บ้านนะคะเด็กๆเราก็จะต้องดูแลตนเองนะคะไม่ให้โดนสัตว์กัดสัตว์ข่วนนะเพราะว่าช่วงนี้นะคะเด็กๆจะมีเชื้อโรคนะคะมาจากทุกที่เลยเพราะฉะนั้น เรานะคะเด็กๆจะต้องมีวิธีการดูแลตนเองให้ปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนสาระที่สามธรรมชาติรอบตัวนะคะ เราจะทำใบงานหน้าที่
ห้า หน้าที่หก หน้าที่เจ็ด และหน้าที่แปดค่ะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูทางกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ